สวัสดีครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านครับ ตอนนี้
จังเทิงหมดแล้ว
รอสักครู่ครับหลวงตาเข้าห้องน้ำอยู่ครับผม ข้อใหม่ก็ได้ครับข้อใหม่ไปครับ
มาแล้วเดี๋ยวไปดักตรงนู้นอีก 6 7 8 9 อีก3
ข้อใหม่
ครั้งเอง
ครับ ไปดักข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวหลวงตาออกมามันจะแวบไปเนาะ ครับ
ไปค่ะ ไปแทรกตรงนู้นก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ได้รอหลวงตาอีกรอบเนาะแต่ว่าได้ไปรอบแล้วเนาะ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านตอนนี้ที่เข้ามารับชมช่องปู่นิคมคัดไว้นะครับ ไลฟ์สดทางเพจ Facebook นะครับสวัสดีครับผม ครับผม ถ้าอยากได้ภาพไปแคปหน้าจอที่ปู่นิคมเลยนะครับผม ปู่นิคมคัดไว้เนาะ ไลฟ์สดทางเพจตอนนี้ตัวนี้ทำเป็นคลิปเอาไปลง YouTube ตอนเย็นครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับมีเวลาก็ลงจอดรถก็ลง ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาได้หลวงตาข้อหัวกี่รอบแล้วครับผม3 รอบแล้วเนาะ3 <laughs> รอบแล้ววันนี้ว่าสี่รอบ3 รอบวันนี้เนาะครับเดี๋ยวเดินตามด้วยกันก็ได้นะครับผม ไปเดินตามเราเบิ้งสกับห้องมีบ่มีก็ฮะ มันจะยังผมจะได้มาตัวเองเดี๋ยวรถผมเอาจอดไว้นี่ <laughs> ได้สัก3 โลหรือ2 โล 4 โลก็ยังแค่นะครับมีไผเนาะ จะอาศัยกลับมาด้วยมันได้ครับ ถ้ามีคนเดินไปแต่กับหลวงตานะแต่จริงจริงจริงม่วนครับลองเดินนะบัดนี้ครับผม แฟนผมมาตัวเองบอกเคยเดินแกยังเดินได้ประมาณ5 โลเลยแกตัวเล็กนี่เดียวแกว่าเอ๊ะมันเดินแล้วมันมีคนหลายมันจะมีความสุขไปไง พี่เอาซื้อมกำโอ้ได้แรงหลายโลแต่ถ้าเดินคนเดียวไม่ บ่พอหรอก ครับถ้าเดินหลายคนนี่ม่อนเลยครับผม สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้จะมีใครเดินตามหลวงตาไปตัวพ่อครับ สัก3 โลก็ได้ครับ ฮะ ไป3 โลเดียวก็ให้คนรถไปกลับครับเดี๋ยวผมจะได้กลับมาด้วย เพราะรถผมมีที่นี่นะ <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม ผมเป็นคนเชียงใหม่ครับผม เชียงใหม่หลวงตามันแวะเชียงใหม่ผมก็เลยมาตรงนี้ ตอนนี้มีผู้ชมทั้ง8ท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่อยากได้จอภาพนี้แม่ไปแคปเอาที่ YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ได้นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่เนาะ ครับผม สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มียอดผู้ติดตามเยอะก็
แต่ผู้ติดตามทาง
ครับ
YouTube นี่แสนกว่าคน170,000
สวัสดีครับ เดี๋ยวหลวงตาน่าจะออกมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้มาเดินธุดงค์กับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ที่โรงเรียนบ้านนาหมื่น อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับ
ข้างล่าง
เราข้ามฝั่งโน้นได้ไหม คือเราฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอ เราข้ามไปเลยเราฉันเสร็จแล้วเราไปเลย หรือเราฉันเสร็จแล้วเราเตรียมตัวกับโต๊ะ เที่ยวเสร็จแล้วไปก็ได้ ไม่เสียเวลา คือเราข้ามไปแล้วเราตักข้าวเสร็จแล้วเราเดินไปเลย ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้เราฉันข้าวเสร็จแล้วก็ครบเที่ยว นี้1 15 นาที หลายเที่ยว
น่าจะมีหลาย
เปลี่ยนเป็นฝั่งโน้นไปเลยแล้วก็ไปฝั่ง
มันจะมืดไหม มันจะมืดไหมเพราะว่า เตรียมโป๊ะเตรียมอะไร ความคิดผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราปุ๊บก็ขึ้นรถก็ไปเลยนะขึ้นรถ
ที่ฟัง
ไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
มันที่พักนี่ติดกับโป๊ะเลยเด้ ที่พักนี่ติดกับโป๊ะเลยครับ
ที่พักอยู่ในโป๊ะนั่นเลย ที่พักนั่นอยู่ในโป๊ะเลยเนี่ย ช่วงตื่นเช้ามาเท่านี้เขาเตรียมพร้อมแล้ว
ถนนนี่นะครับขึ้นโป๊ะเลย
โป๊ะนะมันจะมีหลายโต ฟังเบิก
ฉันเสร็จนี่ลงได้เลย
แต่ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นต้องไป12 กิโล
รถเราด้วย
เที่ยวหนึ่งได้เขาบอกว่าได้
มันหลายเที่ยว
ถ้าได้6,000
มันหลายเที่ยว
มีหลายตัว
พวกเราอยู่ฝั่งโน้นแล้วเป็นยังไงเราก็อยู่ฝั่งโน้นแล้ว
ปูไม่เป็นไรปูรถวิ่งทันปูอยู่รถวิ่งทันอยู่
รถไปที่หลังก็ได้ค่ะหลวงตา
ไม่เป็นไร
เอาหลวงตาไปก่อนให้หลวงตาเดินล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวรถไปที่หลัง
4 คันนั่นแหละ แล้ว ติดตามก็ไม่เป็นไร
ถ้าฟังนู่นมา12 กิโลที่พัก
แล้วแต่ปูพิจารณา
หลวงตาว่าอยู่ฝั่งโน้นดีกว่าเพราะว่าเราพ้นฝั่งแล้ว
พิจารณาครับ แล้วเป็นผู้พิจารณาครับ
เขาเตรียม เขาทำความ
ถ้าเป็นฟังมันต้องไปอีก
ตำรวจและก็ถามผู้นำและเรามีโป๊ะหลายโป๊ะ
ข้ามฟังปุ๊บไปอีก2 กิโล
ฝั่งโน้นเราไม่ได้ข้ามไปดูสถานที่
ประสานด่วน
ถ้า
เวลาอีกวัน
ถ้าเราข้ามไปฟังนู่นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราต้องเดินอีก2 กิโลจะมีที่พัก
ก็จะนอนหลวงตาหมายถึงว่าให้เรานอนฝั่ง
งั้น ถ้าเดี๋ยวหนูไปดูกันก่อน
เอาอย่างนี้คือหลวงตา
ไม่ถึงน่ะเดี๋ยวหนูขอข้ามฝั่งไปดู
หลวงตาจะไปอยู่ฝั่งโน้นอยู่แล้วแต่ให้ออกเดินไปเลยไปประสานฝั่งโน้นเนาะ
ก็เดี๋ยวไปสานฟัง
ขอไปดูฝั่งโน้นก่อนนะคะว่ามัน มีความพร้อมมีอะไรมากน้อยแค่ไหน
โอเค
ค่ะขอไปดูฝั่งโน้นก่อน
ไปเลยเดินทางเลยไป
ค่ะ
สุดรอบ
ไม่ก็ขอไปดูก่อน
ไปดูก่อนดิไปดูก่อน
ข้างต้นไม้ก็
อันนี้ก็ข้างต้นไม้เหมือนกันฝั่งนี้ก็เดี๋ยวขอไปดูก่อน
ไปโอเคตามมาเลยนะก่อนครับเย็นนะ
ตั้มดำซิ่งครับ ตั้มดำซิ่ง ท่านสงสัยไว้ดำดำ
วันนี้บอกเลยเนาะ เอาเงยมองหลวงตาเลยเนี่ยครับพนมมือขึ้นมองหลวงตาเลย มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
วันนี้เวลา 7:41
นะครับมองหลวงตาเลย
สวัสดีญาติธรรม
เงยหน้ามองหลวงตาเลยนะครับ
ยามเช้านะครับ
ยิ้มเลย ยิ้มให้กำลังใจเลย คนไหนยิ้มหลวงตาก็จะยิ้มให้เนี่ยเรื่องปกติครับ
สวัสดีครับทั้ง10ท่านตอนนี้หลวงตากำลังจะเดินออกโรงเรียน
ยิ้มเลย
นาหมื่นวิทยาคมแล้วนะผม
เห็นฟันเลย ยิ้มเลยครับ
7:43ครับผม
ไม่รู้เขาจะไปเล่น
ที่ไหนอ่ะ
เขาก็วิ่งไป วิ่งไปหาพวกเลยเนาะ วิ่งไปหาพวกนี่
พี่ออกมาหน่อยครับออกมาหน่อยออกมาหน่อยครับ
เข้ามานิดนึง
หลวงตานะครับแต่หลวงตาเงยหน้านะครับ
เดินตามหลวงตามาเลยนะ ไหว้เสร็จแล้วตามไปเลย ยายตามถึงท่าน้ำเลยเด้อ
อ๋อจะไปที่ท่าน้ำนี่ครับผม ท่าน้ำโป๊ะ
สาธุสาธุโอ้ยครับ ตาเดินได้เป็นพันกิโลเด้อยิ้มแย้มอย่างนี้นะเด้อ ครับผมครับผม หลวงตาสู้ๆนะครับ
สวัสดีครับทั้ง13ท่านครับที่เข้ามา
น้องบอกว่าหลวงตาสู้ๆ
ครับตะปูเรื่องไล่หลายคน
ครับ โอ้วันนี้ญาติธรรมร่วมส่งหลวงตาเยอะครับ
สวัสดีครับ
ครับยกมือขึ้นแล้วครับมองหลวงตายิ้มเลย ให้กำลังใจหลวงตาเลยครับผมหลวงตาสู้ๆ
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ของปู่นิคมคัดไว้สำหรับคลิปนี้ครับกด
ทุกท่านทุกคนนะครับ
ติดตามได้นะครับผม
ครับผม
ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ